เมื่อเช้าก็ตกไปรอบ ก็จะมีข้อมูลตัวเลขออกมา ก็เป็นการใช้ ดิจิตอลมาใช้ใช้เป็นต้นแบบให้อื่นได้ หรืออันที่เราทำแล้วอย่างเงี้ย
เจ้าหน้าที่เหรอ เจ้าหน้าที่เหรอ
เด็กน้องๆที่ไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ดู อืมเพราะว่าเท่าที่หนูหนูก็เลยว่าจะเอาวิดีโอรวมทั้งหมดมาทำ time lapse อะค่ะ ให้มันแบบ
เร็วขึ้น
เร็วขึ้นนะคะ
ให้เป็นแบบ
อืม
สามรังแต่ว่าไม่ไม่ใช่สามแม่นะ
สามแม่
สามแม่ค่ะ
อ๋อสามแม่ด้วย
สามแม่ค่ะ
นะ
ใช่ค่ะแม่แม่นี้ให้ยี่สิบฟอง
แม่ละ
อ๋อ <laughs> พวกนี้ก็จะมารวมๆไข่รวมกันนะครับ มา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  พวกนี้ก็เป็นกลุ่มของพ่อแม่พันธุ์นะครับที่เราเลี้ยงในโซนเพาะขยายพันธุ์ไว้ ในเวลาอาหาร ตรงนี้ก็เป็นโครงการเพาะขยายพันธุ์เต่าหกเหลืองสัตว์ป่าหายากของไทยของเรานะครับซึ่งถือว่าเป็นเต่าบกที่มีขนาดใหญ่อันดับสองของประเทศไทยนะครับตรงนี้เราก็มีการเพาะขยายพันธุ์มาสามปีต่อเนื่องแล้วตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับปัจจุบันก็มีการออกไข่แล้วก็ปีนี้ก็ตอนนี้กำลังเริ่มฟักออกเป็นตัวนะครับทยอยฟักปีนี้ก็ถือว่าโชคดีครับมีแม่พันธุ์ถึงสามแม่ด้วยกันแล้วก็ไข่มากถึงเก้าสิบเอ็ดฟองด้วยกันครับ
ต้องต้องใช้เวลานานไหมครับถึงจะฟักออกเป็นตัว
อ่าอันนี้มันขึ้นอยู่กันในช่วงที่เขาไข่เขาอาจจะไข่ไม่พร้อมกันงั้นเวลาที่ฟักออกเป็นตัวก็จะทยอยฟักตามระยะเวลาที่ครบกำหนดของเขาซึ่งพวกนี้ก็จะใช้เวลาในการฟักไข่ประมาณ
อืม
หกสิบ วัน
อืม
หลังจากที่ เราเพาะขยายพันธุ์ได้แล้วเนี่ยเราก็จะศึกษาการเติบโตของลูกเต่านะครับในระยะต่างๆตั้งแต่ระยะ ตัวอ่อนตัวเล็กๆนะครับแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึง วัยรุ่นอายุหนึ่งเราถึงจะ วางแผนในการที่จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปครับ
อันนี้เป็นของปีที่แล้วค่ะ ที่ ที่ที่อนุบาล ก็คือปีหนึ่งปี
อาหารเราให้อะไรบ้าง
วางไข่สองแม่แต่ว่าได้แค่แม่เดียว
อันนี้เป็นอาหารรูปค่ะ แล้วก็มีพวกใบไม้แล้วก็ มีแค
เป็นคอกที่เราเตรียมไว้อยู่ข้างล่างนี้ก็จะพาให้เขาไปเดินเล่นในนั้นก็จะมีแบบใบไม้ใบอะไรให้เขาได้กลัวได้คุยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ อ่า ตัวนี้ก็ต้องเอาออกมา
แต่ว่าถ้าเขาแบบโตขึ้นกระดองเขาแข็งแรงแล้วก็คือแบบ ค่อยนั้น
ข้างในข้างใน
ก็จะว่า มี
อยู่ในนั้น
ตัวนี้
เพื่อทำงานนะครับมาได้รุ่นนี้รุ่นหกปีแล้วปีกว่าๆนี่คือรุ่นที่สาม
แล้วตั้งแต่เขาไข่เนี่ยเสร็จแล้วเรา
ดูจากนี้ก็ได้
มีมีค่ะ มีมีจะมี
อ่าอืม
ไปค่ะ สัดส่วนครึ่งต่อครึ่งแล้วก็เราเอาไปชโลมกับน้ำให้พอนะคะแล้วก็ความชื้นเนี่ยจะอยู่ที่แปดสิบกว่า
สองสองสองเชื้ออยู่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ดูว่า
อันนี้ทำ paper บ้างยังกี่ไหนตัว
พัฒนาการยังไง ทำแล้วครับผมเราจะ
ไม่ได้ไปเปิดกล่องอะไรก็คือให้เขา
อ๋อ
พอดกราฟได้เลยครับ
ไอ้นั้นไปเลย
อัน
หรือ
อันนี้มัน
นี้เราเก็บ
ว่าอ่านอ่านอย่าง
เป็น
เฉยๆ
เดียว
อ่านอย่างเดียว
อ่านอย่างเดียวค่ะ
อ่า
อันนี้คือเราตั้งไปเสร็จปุ๊บ
อ่าอัตโนมัติด้วยอย่างเงี้ย
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นไข่ของแม่ที่ขนงขนาดได้ค่ะ
ใช่ใช่ ก็ทำเฉพาะอาทิตย์ละครั้งสองครั้งสามอาทิตย์หรือวันที่เรา
นะครับซึ่งก็ประสบความสำเร็จที่เราคาดหวังตามจุดประสงค์ของเรานะครับคือเราได้ลูกเต่ามา อายุครบหนึ่งปีหนึ่งชุดแล้วนะครับส่วนรุ่นล่าสุดที่กำลังฟักไข่ที่ในจอทีวีเนี่ยเป็นกำลังจะออกจากไข่รุ่นที่สองนะครับก็ถ้าดูตามจุดประสงค์หรือเป้าหมายที่เราวางไว้ในโครงการตั้งแต่แรกก็ จบทุกกระบวนการครบถ้วนนะครับ
อืม
ทั้งเรื่องชีววิทยาทั่วไปเรื่องสุขภาพเรื่องพันธุกรรมเราทำครอบคลุมหมดแล้วนะครับผม
เนี่ยเนี่ย
ซึ่งก็เป็นความสำเร็จของสวนสัตว์สงขลาในการทำงานครั้งนี้นะครับเราคาดว่าอนาคตเราอยากทำเกี่ยวกับศึกษาในพื้นที่ธรรมชาติด้วยเพื่อเอาข้อมูลเนี้ยมาปรับใช้กับการเพาะเลี้ยงนะครับคาดว่าถ้าเราสามารถผลิตลูกเต่าได้เรื่อยๆวันหนึ่งอนาคตที่เป็นความฝันขององค์การสวนสัตว์คือการปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
อืม
เราก็อยากเดินถึงจุดนั้นในวันหนึ่งนะครับก็คาดว่าถ้าเราสามารถผลิตได้มาเสมอเราก็สามารถไปถึงจุดความตั้งใจของเราได้นะครับผม